สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ผมจองบ้านพักของ เขื่อนเขาแหลม หรืออีกชื่อหนึ่งที่เป็นทางการก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์ เป็นบ้านพักของเขื่อนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเขื่อนแต่เห็นวิวข้างทางที่เป็นภูเขา สวยๆก็เลยเก็บ ภาพให้เพื่อนๆดูก่อนครับ เนี่ยถ้าไม่รู้จะเห็นไหมในต้นไม้บังแล้ว แต่ใกล้ถึงเขื่อนแล้วอีกไม่กี่โลฮะ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆไปดูที่พัก ของเขื่อน เขาแหลม แล้วก็พาไปดู ที่นู่นจะมีข้างในจะมีกิจกรรม เดินสกายวอล์กแล้วก็กิจกรรม สไลด์ มีเป็นเหมือน สไลด์ให้เป็นเขาเรียกเป็น กิจกรรมที่ทางเขื่อนจัดให้นะครับ เนี่ยใกล้ถึงเขื่อนแล้วเดี๋ยวไป ดูที่พักกันว่าที่พักที่ผมจองไว้ของเขื่อนเป็นยังไง เขื่อนเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรีถ้ามาจากกรุงเทพก็มาสัก4 ชั่วโมงนิดๆ ไปครับเดี๋ยวเข้าพาไปดูในเขื่อนกันครับ ตอนนี้มาถึงเขื่อนแล้วเขื่อนวชิราลงกรณ์ทางเข้า นะครับ ผมจองผ่านเว็บไซต์ของคุณสายชนวิลล่านะฮะในนี้บอกว่ามีเป็นร้านคาเฟ่ของคุณสายชน เนี่ยเขื่อนวชิราลงกรณ์ยินดีต้อนรับ อีแกต เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่รปภ.ตรวจอยู่ จองที่พักไว้ฮะพี่ ครับครับ ผ่านรปภ.มาแล้วครับข้างในเขื่อนเราเข้ามาในเขื่อน เขาแหลมกันแล้วครับ เดี๋ยวคงต้องไปรับกุญแจฮะแล้วก็พาเพื่อนๆไปดูห้องพักที่ผมจองอยู่ชื่อพุทธชาตินะครับ ราคาเต็มน่าจะ 1,000 บาทแต่ถ้า เพื่อนๆท่านใดมีผู้สูงอายุมาด้วยก็จะได้ลด 50% หรือใครเป็นข้าราชการก็จะลด 20% นะครับเนี่ยตรงนี้จะเขียนว่าโรงไฟฟ้าสันเขื่อนบ้านพักร้านอาหารเดี๋ยวเข้าไปรับกุญแจกันก่อนครับ เนี่ยเขาแหลมสกายวอล์กและลานสไลเดอร์ อ๋อไปทางนี้อยู่ติดร้านอาหารเขื่อนเขาแหลมเลยฮะเนี่ยตรงนี้จะเขียนว่าสกายวอล์กแล้วก็ลานสไลเดอร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ใครมี plan มาเที่ยวสังขะหรือว่ากาญจนบุรีก็มาใช้บริการที่นี่ได้ จองที่พักผ่านเว็บไซต์ของคุณสายชนวิลล่าซึ่งไม่ได้ยากเย็นอะไรนะโทรมาจองแล้วก็แจ้งชื่อแจ้งเบอร์โทรอย่างเดียวครับ เนี่ยเป็นทุ่งหญ้า เดี๋ยวเราเข้าไปรับกุญแจแล้วก็ ไปดูที่พักกันครับ เนี่ยการดูแล ใช้ได้เลยฮะหญ้า ดูเป็น กำมะหยี่เลยฮะ เนี่ยบริเวณของภายในของเขื่อนเขาแหลม บ้านพักก็อยู่น่าจะอยู่โซนนี้นะเดี๋ยวรับกุญแจแล้วพาไปดูนะครับ ที่นี่เปิดให้เช็คอินบ่าย 2นะครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงเกือบครึ่ง ก็เลยพามาดูบรรยากาศโดยรอบ ที่นี่ เปิดให้ชุมชน เข้ามาค้าขายได้ โอ้ตรงนี้กล้วยไม้เต็มเลยอะตรงนี้ร้านค้าชุมชน มีทั้งหน่อไม้ ผลไม้ นี่ชื่อบ้านหินแหลมบ้านปลังกาสี ปลายี่สกส้มหมูปลาส้ม เนี่ยเปิดให้ชุมชนนั่นได้เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูสกายวอล์ก พาไปชมสกายวอล์ก เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เขื่อนเขาแหลมสกายวอล์ก
นะคะ อย่าดื้อนะ
ขั้นตอนการเข้าชม ถอดรองเท้าสวมถุงเท้าเดินหรือเดินด้วยเท้าเปล่า เขื่อนเขาแหลมสกายวอล์ก ตอนนี้ร้อนอยู่เดี๋ยวเรามาเดินเย็นๆ ข้างๆก็ทำเป็นลานสไลเดอร์ ลานสไลเดอร์ นักท่องเที่ยวก็เยอะเลยฮะ คงมาพักที่เนี่ยรอเช็คอินกันบ่าย 2ดูบรรยากาศโดยรอบของสกายวอล์ก แล้วก็ลานสไลเดอร์เนี่ยอุปกรณ์สไลเดอร์ อุปกรณ์สไลเดอร์นะครับ <laughs> เป็น ยาง แต่ตอนนี้ ยังร้อนอยู่คนยังไม่น่ามาเล่น เดี๋ยวสักช่วงเย็นๆเนี่ย คนน่าจะเยอะเดี๋ยว หลังจากเช็คอิน เข้าที่พักเรียบร้อยพาเพื่อนๆมาดูตอนเย็นอีกรอบหนึ่งคนน่าจะเยอะช่วง แล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
ต้องหาช่องนี้น่าจะดีกว่าเนี่ยช่องนี้
ต้องช่องที่ไม่มีกับไอ้เนี่ยนะ
ช่องที่ไม่มีหลุม
ลานสไลเดอร์ มีคนลอง
เฮ้ยแล้วเราไปลื่นตรงนู้นได้ปะ ตรงนู้นยิ่งดี
เมื่อกี้เช็คอิน ที่ บริเวณล็อบบี้แล้วนะครับเปิดให้เช็คอินประมาณบ่าย 2ที่บ้านที่ผมจองอยู่ก็คือพุทธชาติราคาเต็ม 1,000 บาท แต่ถ้าใครมีเพื่อนเป็นข้าราชการหรือว่าใช้สิทธิ์ข้าราชการก็ลด 20% ผู้สูงอายุลด 50% พามาดูห้องพักนะครับยังมีตู้เสื้อผ้า ยังมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็เตียง2เตียง มีตู้เย็นทีวี แล้วก็ ราวแขวนผ้า ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำ มีน้ำอุ่นให้นะฮะแล้วก็ถังชักโครกห้องพอดีพอดีขนาด size mini ไม่ใหญ่มาก เขื่อนเขาแหลมเดี๋ยวเย็นๆพาเพื่อนๆไปดูที่สันเขื่อนครับ ตอนนี้กำลังจะพาเพื่อนๆไปที่สันเขื่อน ผ่านบ้านพักอีกแบบหนึ่งก็คือบ้านเฟื่องฟ้าเป็นลักษณะ2ชั้น ที่นี่จะมีบ้านพักหลายแบบนะครับเพื่อนๆลองไปดูในเว็บไซต์ของคุณสายชนวิลล่าได้ เนี่ยบ้านเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าวิลล่า ส่วนที่ของผมพักนั่นคือพุทธชาติ เนี่ยนี่เฟื่องฟ้าเป็น2ชั้นเหมือนแนวโรงแรมอ่ะ ก็สบายดีฮะ เงียบๆแล้วดูบรรยากาศโดยรอบซึ่งอยู่ในที่นี่อยู่ภายใต้การดูแลของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะมีป้ายบอกโรงไฟฟ้าสันเขื่อนสนามยิงปืนบ้านชงโคฐานที่กางเต็นท์แสดงว่ามีฐานที่กางเต็นท์ด้วยฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ที่สันเขื่อนของเขื่อนเขาแหลม เนี่ยแต่ละจุดก็จะมีรถจอดอยู่น่าจะเป็นลักษณะของบ้านพักนี่เป็นสนามกอล์ฟของเขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนเขาแหลมเนี่ยที่เขาคงจะมาตีกอล์ฟกันมีรถกอล์ฟ บริการอยู่ตรงนี้ เอาเป็นสนามกอล์ฟนะตรงนี้ กอล์ฟเฮาส์ ที่นี่มีหลายกิจกรรมเลยครับมีทั้งสกายวอล์ก ลานสไลเดอร์ชมสันเขื่อน สนามกอล์ฟที่กางเต็นท์ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับประมาณ4 ชั่วโมงเนี่ยเขียนกาญจนบุรีเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ไปโรงไฟฟ้าและสันเขื่อนแล้วก็มีบ้านอีกประเภทหนึ่งก็คือบ้านชงโค เดี๋ยวพาไปดูสันเขื่อนนะครับ เห็นวิวสวยงามเลยครับเป็นเขาเลยครับ วชิราลงกรณ์ เขื่อนเขาแหลม แต่บ้านชงโคอยู่ป้ายเขียนว่าอยู่ขวามือนะฮะบ้านชงโค แต่ละประเภทก็จะมีจำนวนของคนพักและก็ราคาที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆลองไปดูนะครับในบ้านชงโคผมไม่ได้ไปนะฮะเดี๋ยวไปดูที่สันเขื่อนครับ เดี๋ยวดูวิวข้างบนนะเป็นภูเขาเลย พาเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมา เขื่อนเขาแหลม มาดูสันเขื่อนมาพัก แล้วก็ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็นเริ่มเราเห็นสันเขื่อนแล้ว เดี๋ยวเสร็จจากสันเขื่อนผมอาจจะพาไปดูไปเดินสกายวอล์กที่ตอนกลางวัน ร้อนๆนั่น มันร้อนก็เลยเดินไม่ได้เดี๋ยวไปดูเย็นๆว่ามีนักท่องเที่ยว มาเดินสกายวอล์กแล้วก็ไม่ได้ลานสไลเดอร์หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูสันเขื่อนก่อนครับ ศาลาชมวิวเลี้ยวซ้าย โรงไฟฟ้าสันเขื่อนตรงไป ที่จอดรถชมสวนดอกไม้ตรงนี้มีเขียน เวลาชมสันเขื่อนถึง6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับ เนี่ยไปดูสันเขื่อนครับ วชิระลงกรณ์แดม ที่กาญจนบุรีจะมีเขื่อนอยู่2ที่ก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมที่เนี่ยนะครับและอีกเขื่อนหนึ่งก็คือเขื่อนศรีนครินทร์ ถ้ามีโอกาสผมจะได้ไปทำคลิป ที่เขื่อนศรีนครินทร์ให้ชมภายหลังนะครับ โรงไฟฟ้าตรงไปแล้วก็ เลี้ยวซ้ายสันเขื่อน ไปชมสันเขื่อนครับ โรงไฟฟ้าเขาห้ามเข้านะครับมันเป็นพื้นที่ปิด พื้นที่ควบคุมเนี่ยเลยเราเห็นสันเขื่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก เกือบ5 โมง อากาศกำลังสบายๆเลยครับแดดไม่แรง เนี่ยแนวสันเขื่อนเลยฮะ เนี่ยเป็นเขื่อนเขาแหลม เพื่อนๆมาพักที่นี่แล้วก็มาชมสันเขื่อนมา ทำกิจกรรมที่ทางเขื่อนเขาแหลมเขาจัดไว้ให้ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วฮะจุดเดียวเบ็ดเสร็จที่นี่มีทั้งโรงอาหารมีทั้งร้านค้าสวัสดิการ มีทั้งร้านค้าชุมชนแล้วก็มี คุณสายชนคอฟฟี่ก็คือ ร้านกาแฟของคุณสายชนเลยฮะ เนี่ยเพื่อนๆดูวิวข้างๆสวยงามมากเลยครับเนี่ยป้ายชื่อเขื่อนวชิราลงกรณ์ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆลงไปชมที่เขื่อนกันนะครับ ตอนนี้พาเพื่อนๆขึ้นมาบนสันเขื่อน เขาแหลมแล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ จุดชมวิว เนี่ยเขื่อนวชิราลงกรณ์ ตรงนี้ก็มีจุดถ่ายรูป แล้วก็ มีจักรยานให้บริการ เขียนว่าห้ามบินโดรนห้ามให้อาหารลิง เข้าใจว่าน่าจะมีลิงอยู่บนเขา ไปครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม เขื่อนกันครับ เนี่ยบรรยากาศของเขื่อนเขาแหลม สวยงามมากเลยครับ มีเรือบริการล่องเขื่อนด้วยนะฮะแต่น่าจะหมดรอบแล้วหรือเปล่าหรือว่า เนี่ยบริเวณนักท่องเที่ยวเต็มเลย เด็กๆมาวิ่งเล่น ปั่นจักรยานกันเต็มเลย เนี่ยสันเขื่อนเขาแหลม ไปครับ ไปชมเขื่อนกัน ด้านล่างนู้นน่าเป็นโรงผลิตไฟฟ้า ของเขื่อนเขาแหลม เนี่ยจักรยาน บริการนักท่องเที่ยว ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยครับ ลมดีเลยฮะอากาศตอนนี้ที่นี่แจ้งว่า 28-29 องศาเวลาประมาณสัก5 โมงนิด5 โมง 5 นาที
วิ่งไปวิ่งไปเขาจอดแล้ว เอาล่ะ
ตรงนี้เขียนว่าอะไรหมุดตรวจสอบเขื่อนเนี่ยมีข้อมูลด้วยฮะ บรรยากาศโดยรอบของเขื่อนเขาแหลม ฝั่งนู้นเราเห็นแดดนะฮะแต่ตรงนี้ร่มเลยฮะ ห้ามบินโดรน เป็นสถานที่กักเก็บน้ำ ไว้ผลิตไฟฟ้าซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บรรยากาศโดยรอบเนี่ยน้องๆมาขี่จักรยานกัน ห้ามปีนนั่งถ่ายรูป นี่นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี เขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลม อำเภอทองผาภูมิ เราขึ้นมาสันเขื่อนเราก็จะได้ชมบรรยากาศ ทั้งภูเขา โรงไฟฟ้า แล้วก็ เขื่อน แต่ละเขื่อนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บางเขื่อน ก็มีที่พักบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ไปดูได้ในเว็บไซต์ของคุณสายชนวิลล่า ถ้าจังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนศรีนครินทร์ก็มีฮะ หรือถ้าไปทางใต้เขื่อน เชี่ยวหลาน ก็มีที่พักเหมือนกันหลายเขื่อนเลยฮะมีที่พักตรงนี้โอ้บรรยากาศสวยเลยฮะเป็นเขา เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะพาเพื่อนๆไป เดินสกายวอล์กแล้วก็ ไปลานสไลเดอร์ บริเวณที่ทำการของอุทยาน เนี่ยตรงนี้เขาด้านเนี้ย ระยะทางจากต้นทางถึงปลายทางก็น่าจะสัก500 เมตรเห็นจะได้นะฮะเนี่ย คนก็ขับรถขึ้นมาชมความงามของสันเขื่อนกันครับ มาเก็บความงามความเป็นธรรมชาติของ สถานที่ท่องเที่ยวให้เพื่อนๆชม เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าแล้วก็เป็นถนนที่ขึ้นมาทาง เขื่อนเมื่อกี้ที่เราขับขึ้นมานะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพาไปที่สกายวอล์กนะครับ พาเพื่อนๆมาเขาแหลมสกายวอล์ก5 โมงกว่าๆแต่ต้องเปลี่ยนรองเท้าที่ทาง เขื่อนเขาจัดไว้ให้นะครับ หรือไม่ก็ต้องถอดรองเท้าเดิน เนี่ยตรงนี้ยังเป็นพื้นธรรมดาอยู่เนี่ยจะเริ่มเป็นสกายวอล์กแล้ว อ๋อ แล้วคนเดินคนไม่กล้าเดินก็เสียวดีเหมือนกันนะเนี่ยสกายวอล์กเขื่อนเขาแหลม คนอาจจะไม่กล้าเดินก็ไม่กล้าเดินนะครับ เนี่ยบรรยากาศโดยรอบของสกายถ้ามองพื้นไปก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ยสกายวอล์กกิจกรรม ที่พักที่เขื่อนเขาแหลมเนี่ยเห็นพื้นเลยครับพื้นด้านล่างเลยฮะ ถ่ายเพื่อนๆดูพื้นด้านล่างของสกายวอล์กฮะถ้ามองข้างล่างไปเราเสียวเลยฮะ เนี่ย แต่ถ้าไม่มองก็ ไม่เสียวสกายวอล์ก เหมือนจะมีฝนพรำๆอยู่นะตอนนี้เนี่ยบรรยากาศโดยรอบของเขื่อนเขาแหลมโอ้ดูสวยงามมากเลยฮะ ตรงลานสไลเดอร์วันนี้ยังไม่มีคนมาเล่นเลยฮะ เนี่ยนะครับสกายวอล์ก ไปครับเดี๋ยวลองไปไถลานสไลเดอร์สักหนึ่งรอบ กิจกรรมที่เขื่อนเขาแหลมจัดให้กับนักท่องเที่ยว เนี่ยฮะพื้นด้านล่าง อันนี้คือลานสไลเดอร์แล้วก็มีอุปกรณ์อยู่ตรงนั้นครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูลานสไลเดอร์กันครับ พามาชมลานสไลเดอร์ รอบเย็นอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ยังไม่มีคนเล่นนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบ ว่าเป็นยังไงมั่ง เนี่ยอุปกรณ์การเล่นของเขา เนี่ยอุปกรณ์การเล่นของ สไลเดอร์ เป็นแผ่นพลาสติก เนี่ยนะครับ <laughs> ลองดูว่าตรงไหน ตรงนี้น่าจะโอเคฮะ เช้าวันนี้ ตอนประมาณสัก 6:30 ผมขึ้นมา เก็บบรรยากาศ เขื่อนเขาแหลมให้เพื่อนๆชมอีกครั้ง ไม่มีคนเลยฮะเช้านี้ เมื่อคืนฝนตกนะฮะดูบรรยากาศหมอกด้านบนเขา แล้วก็ความงดงามของเขื่อนเขาแหลม เนี่ยบรรยากาศโดยรอบเลยครับ ตอนนี้ อุณหภูมิประมาณสัก25 องศา ไม่มีคนเลยฮะ เมื่อคืนก็นอนหลับสบายดีครับ แนะนำ ที่ท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีอีกที่หนึ่ง แล้วก็ที่พัก ราคาไม่แพง มีส่วนลดสำหรับข้าราชการและผู้สูงอายุด้วยครับ ในบรรยากาศโดยรอบตอนเช้าเลยฮะ เมื่อเช้านี้ที่จอดรถ หน้าห้องพักเต็มหมดเลยฮะน่าจะ เต็มทุกห้องเนี่ยบรรยากาศดูหมอกด้านบน ความงดงามของธรรมชาติณเขื่อนเขาแหลม หรือชื่อเต็มๆก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เนี่ยบรรยากาศโดยรอบเลยครับ25 องศาอากาศกำลังสบายๆเมื่อคืนฝนตกพรำๆก็เลย บรรยากาศเช้าหมอก อันนี้พาเมื่อวานแล้วฮะมาพาเพื่อนๆมาทริป2 วัน 1 คืน ที่เขื่อนเขาแหลม แล้วก็ รีวิวห้องพักให้เพื่อนๆชม ที่นี่จุดเดียวเบ็ดเสร็จครับมีทั้งห้องอาหาร ร้านค้าสวัสดิการ มีกิจกรรมหลายอย่าง ที่นักท่องเที่ยวไม่ต้องออกไปไหนเลยฮะมีทั้งสนามกอล์ฟ แล้วก็สกายวอล์ก ลานสไลเดอร์ ที่พักราคาไม่แพง ก็ขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิป กับบรรยากาศของเขื่อนเขาแหลม ช่วงเวลาสักประมาณ 6:40 อุณหภูมิประมาณ 25 องศาเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากๆครับ